สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอหนึ่งคันนะครับ เอาใจคนที่ชอบของถูก อยากได้รถใช้งาน รถยนต์ใช้งานในราคาที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับผม และเป็นรถที่อึดถึกทนอะไหล่ก็ไม่แพง หาง่ายไม่จุกจิกนะครับ คันนี้คือ TOYOTA CORONA Exia ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ รถคันนี้เป็นรถเทิร์นของร้านเรานะครับผม ลูกค้ามาซื้อรถของเราไปนะครับ จึงนำคันนี้มาเทิร์นนะครับผม ก็อยากจะเอามาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ที่อยากหารถยนต์ใช้งานในราคาที่แพงกว่าทอง หนึ่ง บาทนิดเดียว ถูกกว่า ไอโฟน นะครับ ได้รถดีๆไปใช้งานนะครับ TOYOTA CORONA นะครับ ในอดีตก็คือ Camry นั่นเองนะครับผม เป็นคลาสสูงสุดของรถเก๋ง Toyota ในยุคนั้นแล้วนะครับผม กว้างขวางนั่งสบายนิ่มนวลเหมือนนั่งอยู่บนพรมยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมนี่นะฮะ คันนี้เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ เป็นปีต่ำก็จริงนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เครื่องเกียร์นะครับ เจ้าของเพิ่งเปลี่ยนเชียงกงมาปี หกห้า ลงเล่มเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เครื่องเกียร์ก็ สี่หมื่น กว่าบาทแล้วนะครับ และคันนี้มีพลังงานทางเลือกอย่าง แอล พี จี มาให้ด้วยนะครับ หัวฉีดถังแคปซูลนะครับ เติมไปก็ประหยัดนะครับผม ตกกิโลละแค่บาทเศษๆนะครับ กับเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ บางคนบอกว่าอยากได้แต่ไม่ชอบแก๊ส ไม่เป็นไรพี่ไปยกออกได้เลยนะครับผม ไปยกทิ้งได้เลยนะครับ ใช้น้ำมันได้นะครับ ใช้ได้ทั้งสองระบบนะครับ แล้วก็เป็นระบบแบบหัวฉีด สตาร์ทเป็น น้ำมันแล้วก็จะตัดเข้า แอล พี จี เอง ถ้าไม่ชอบก็ปิดไว้ก็ได้นะครับผม ยางคันนี้เป็นยางปี ยี่สิบสอง ทั้ง สี่ เส้น ดอกยังหนา ยังสามารถใช้งานได้อีกหลายกิโลนะครับ รถมีเล่มมีเอกสารครบพร้อมโอน ภาษียาวยันตุลา หกแปด เลยนะฮะ ด้านในกว้างขวางนั่งสบายเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน พวงมาลัยเป็น power มีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม นี่นะฮะ สวยงามนะครับ น่าใช้งานนะครับ ภายในก็จะมีแค่ พวกคราบต่างๆนะครับ ตามการใช้งานเท่านั้นเองนะครับ รถเราขายให้ตามสภาพไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้น เพียงแค่ล้างสีดูดฝุ่นให้เท่านั้นนะครับผม เลขเครื่องเลขตัวถังทุกอย่างตรงหมดสามารถโอนในขนส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับผม นี่นะฮะ เจ้าของเก่าเขาเป็นข้าราชการเกษียณอายุนะครับ จึงไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ จึงมานำมาซื้อรถเล็กจากร้านเราไปนะครับผม เป็นอีโคคาร์จากร้านเราไปนะฮะ ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายอยู่แล้วนะครับ คนเฒ่าคนแก่นี่ชอบมากๆนะครับผม เอาไว้ให้ท่านไปหาหมอไปทำบุญที่วัดเนี่ยนั่งสบายๆเลยนะครับ ดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอน ไว้กันแดดไว้กันฝนนะครับผม บอดี้สวยนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนนะฮะ ด้านหลังก็ กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับผม ถังแก๊สก็ต่ออายุมาปี หกห้า ใช้ได้ยัน เจ็ดสิบ แล้วก็ยังต่อต่อยังสามารถต่อ อายุได้อีกนะครับผม ต่อครั้งละ ห้า ปีนะฮะ รางน้ำฝนซ้ายขวานะครับ บอดี้ด้านท้ายนะครับ ฝากระโปรงด้านท้ายเดิมๆจากโรงงานครับผม นี่นะฮะ สวยงามนะครับ ถือว่า อายุขนาดนี้อยู่ในสภาพนี้ได้ผมถือว่ามันโอเคแล้วนะฮะ ราคาก็ไม่แพงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับผม นี่นะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับผมเครื่องเดินนิ่งเรียบดีไม่ไอไม่ควันนะครับกำลังดีเดินทางใกล้ๆปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับเดินทางไกลได้สบายนะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องตัวเดียวกับสามห่วงนะครับผมเป็นเครื่องตรงรุ่นของมันด้วยนะครับเครื่องตัวเดียวกับสามห่วงนะฮะฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานคันหน้าเดิมๆจากโรงงานครับผมนี่นะฮะอะไหล่ไม่แพงนะครับเครื่องตัวนี้อึดถึกทนนะครับผมเขาบอกว่าใครขับพวกสามห่วงใครขับโตโยต้ารุ่นนี้นะครับขับพังนะครับขี่ควายควายก็ตายนะครับเพราะว่ามันทนมากๆนะครับผมนี่นะฮะ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม ภายในก็แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ แอร์เย็นมากๆนะครับผมมีที่ใส่ ใส่แว่นให้ด้วยเห็นไหมฮะเนี่ยมีกล่องใส่แว่นให้ด้วยนะครับ หรูหราดีนะครับอดีตค่าตัวนะหลายแสนนะครับผมปัจจุบันเนี่ยถูกกว่าแพงกว่าทองหนึ่งบาทนิดเดียวถูกกว่า ไอโฟน อีกนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้รถยนต์ถูกๆแบบนี้ใช้งานนะครับมีเล่มมีเอกสารครบนะครับราคาแบบเล้าๆนะครับถูกกว่ามิจฉาชีพนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับมีรถจริงนะครับรีวิวจากสินค้าจริงตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเดลเลอร์ อยู่ทางไกลผมแนะนำมาเอาเองนะครับอยู่ทางใกล้ผมส่งให้ฟรีนะครับเพราะว่าค่าส่งอาจจะไม่คุ้มค่าบางคนบอกว่าลดราคานี้แต่ค่าส่งทำไมเป็นหมื่นเพราะว่าถ้าพี่อยู่ไกลสไลด์ออนมันแพงนะครับผมอย่างที่เขาบอกนะครับ พังไกลสไลด์แพงอะไรประมาณนั้นครับนี่นะฮะอยากได้รถดีๆใช้งานเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับยังน่าใช้งานอยู่นะฮะแม้จะเป็นรถปี หนึ่งเก้าเก้าหก แต่ถือว่าโอเคนะครับอะไหล่หาง่ายใช้ไปอีกห้าปีเจ็ดปีก็มีอะไหล่ให้พี่นะครับเพราะว่าคนยังนิยมเล่นอยู่นะครับผมนี่นะฮะขับขี่ดีจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับเลขไมล์ตอนนี้โชว์มาที่ สองแสนสี่หมื่น กว่ากิโลนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเครื่องเชียงกงตัวนี้เจ้าของเก่าบอกว่าเขาเปลี่ยนมาตอนนั้นเครื่องมันวิ่งมาแค่แสนนิดๆเองนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะขับขี่ดีนะครับ ร้านเราอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับมีเอกสารพร้อมโอนนะครับอยากได้จัดไปครับรีบจับรีบจองนะครับมัดจำได้มัดจำนะฮะหรือถ้าไม่อยากมัดจำมาทดลองขับมาดูหน้าร้านได้เลยนะครับผมถ้าจะให้ส่งต้องมีมัดจำนะครับระวังมิจฉาชีพแอบอ้างด้วยนะครับผมจัดมาให้แล้วในราคาเบาๆได้รถแน่นอนนะครับ ขับขี่ดีนะครับแต่รถเยอะมากๆเลยนะ นี่นะฮะ ช่วงล่างยังโอเคนะครับภายในก็แอร์เย็นฉ่ำนะครับผมช่วงล่างยังถือว่านิ่มเครื่องเกียร์ถือว่าดีนะครับเปลี่ยน smooth นะครับไม่มีลากรอบไม่มีกระตุกเลยนะครับผมเกียร์เปลี่ยน smooth มากๆเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเดี๋ยวลองโยนลูกระนาดให้ดูนะครับ นี่นะครับนี่นะฮะนิ่มๆเลยนะฮะหารถขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยขอบคุณครับ